สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ kruprik อีกแล้วนะคะ วันนี้ kruprik ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย อ่า สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยที่หกนั่นเอง เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าหน่วยการเรียนรู้ที่หกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ มีชื่อหน่วยว่าสัตว์น้ำ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สัตว์น้ำหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ หรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึง สัตว์น้ำมีอยู่ด้วยกันสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง สัตว์น้ำเค็ม สัตว์น้ำเค็มมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สัตว์น้ำเค็ม ปลา กุ้ง ปู หมึก วาฬ หอย เต่าทะเล ฉลาม ดาวทะเล และแมงกะพรุน สัตว์น้ำจืดมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สัตว์น้ำจืดได้แก่ ปลานิล ปลาไหล ปลาดุก ปลาหมอ กุ้งฝอย ปูนา หอยขม
เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าสัตว์น้ำสามารถว่ายน้ำได้อย่างไร แล้วเขาหายใจทางไหนนะ สำหรับการบ้านวันนี้ให้เด็กๆและผู้ปกครองหาข้อมูลว่าสัตว์น้ำหายใจทางไหนและว่ายน้ำได้อย่างไร ส่งคลิปมาทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ